เพราะว่าแม่ก็ย่างมาเบิ่งมันออก บอนคน
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินวินคนหากินแหลกครับ วันนี้ก็พ้อกันในเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 มิถุนายนนะครับเนาะ พ.ศ. 2564 แรม 3 ค่ำครับ เดือน 8 ปีฉลูนะครับเนาะ ข่าวรายการครับ ส่งคือสิหมานอยู่เนาะพี่น้อง นี่ไข่เห็ดละโงกครับ มาพ้อเห็ดละโงกเหลืองนะครับเนาะ ละโงกส้มนะครับ เบิ่งพี่น้องไข่ เอ้ย นี่ครับ พอแล้วครับ หลายอยู่เลยครับ นี่ครับ ทางพุ้นก็มี เดี๋ยวไปเก็บกันต่ออีกนะครับ อยู่นี่สี่แล้วครับ ห้าครับ หก นะครับ ไข่เห็ดละโงกนะครับเนาะ โงกเหลือง เก็บกันอีกครับ เจ็ดครับ แปดครับ แต่ไข่ใหญ่ๆ เนาะพี่น้องครับ ครับ เอาเห็ดแดงนำนะครับ พี่น้องมันครับ เกิดนำกันเลยนี่ครับ เห็ดแดงหน่อยนะครับเนาะ ไข่ที่เก่าครับ แม่นเอาไว้ก็บ่ใหญ่หรอกครับ มันหน่อย ตัวนี้มันหลา ลูกหลานะครับเนาะ โงกเหลืองครับ ก็พบพ้อกันอยู่ป่าหนองจองฮ่องไห้คือเก่านะครับเนาะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เห็ดเผิ้งขาลายนะครับนี่ เผิ้งแดงขามนะครับ พี่น้อง โอ้ แม่นเผิ้งแต้นะครับ พี่น้อง โอ้ย โทษหลายๆ ดอกบักใหญ่เลยนะครับนี่ เห็ดชนิดนี้ก็ออก อยากออกคิ้วๆ คือกันนะครับ เวลาแกง แต่ว่าก็แซ่บอยู่ครับ คิ้วคือเห็ดเผิ้งขามนี่แหละครับ เผิ้งแต้ใหญ่ครับ เห็ดแดงนาครับพี่น้องบ้าน มื้อนี้น้องหนึ่งก็ไปธุระเหมือนเดิมนะครับเนาะ ผมก็ได้บินเดี่ยวอีกหลายคลิปอยู่ดอก พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเอาซะก่อนนะครับเนาะ ถ้าน้องหนึ่งว่างก่อนครับ อยู่หั้นครับ เผิ้งแต้ว่าหั้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> เกือบเหยียบเกือบนั่งเนาะครับ ว่าหั้นบ่เห็น พี่น้องดอกงามๆ เลยนะครับ เผิ้งแต้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่พุ้นอีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ ต้นหนาพุ้นนะครับ เดี๋ยวยังไปเก็บกันครับ พี่น้องครับ เผิ้งแต้นะครับ ชนิดนี้พ่อพี่น้องก็เบิ่งลักษณะมันนะครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับ ครับเห็ดเพิ่งแตะนะครับเนาะ ดอกนี้ไม้ทับ เป็นรูปทรงใหม่เลยนะครับ ปวกนะครับ พี่น้องบ้านครับ นี่นะครับผมย่างมาเรื่อยๆใต้วัดนี่ประมาณ100 เมตรเลยครับนี่ ลงมาทางทิศใต้นะครับเนาะ โอ้ย นี่นะครับ งามๆเลยนะครับเนาะ ปวกนี่ตัวนี้พ่อพี่น้องสิฮู้รสชาติดีแล้วนะครับว่าเป็นจังได ข้าวน้อยขาสันนะครับ พี่น้องมันครับ นี่ครับ ขาสันอีหลีเด้อครับนี่สวมชื่อ เห็ดปวกก็มาเห็ดเพิ่งไข่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกเห็ดเพิ่งเขาแล้วก็มาเห็ดเพิ่งไข่ครับ เห็นบ่พี่น้องขามัน แกงแซ่บขนาดได้ครับเห็ดชนิดนี้บ่มีหยบออกหวานหอมเลยครับนี่ครับ ขาวนะครับ พี่น้องสองดอกสองตูม นะครับ ตูมหนึ่งครับ งามๆนะครับ พี่น้องครับ เพิ่งไข่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับดอกน้อยๆมันนี่ครับ หลายเลยครับเนาะ เพราะว่าเด็กเขามาทุกมือได้ผมปิดไว้นะครับจำมองเอา มองมันจะมีใหม่อยู่นี่นะครับนั่น นะครับ พี่น้องเนาะ ไข่แล้วก็ละงูกเลี้ยงนะครับ อยู่ผลอีกช่องจูมหน่อยๆนะครับเนาะ เก็บดอกนี้แล้วก็นะครับ พี่น้อง โอ้ยหุ่นนายแบบนางแบบเถอะเนาะเฮ็ดก็ได้ นะครับพี่น้องครับ เรื่องอีกพี่น้อง ฝนหยาดมักจะเป็นแนวนี้นะครับเฮ็ดสิมักหยุบมื้อนี้ แต่ก็เห็นเรื่อยๆห่างๆนะครับเนาะ ย่างไปเรื่อยก็พอได้เล่มอยู่ครับเนาะ สองดอกพี่น้อง นะครับไปลุ้นกันเบิ่งสิมานบ่มื้อนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวใส่เบิ่งในตาว่าได้หลายส่ำใดตอนนี้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ กำลังบ่ทันเครื่องตาอยู่ครับ ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ไข่นะครับเนาะ หลังจากเขาเก็บดอกมันบางหัน นี่ครับเหลืองๆ เห็ดขาวดินพี่น้องครับ ดอกอ่อนๆงามๆนะครับเนาะ เก็บตื่มกันไปนะครับพี่น้อง ผึ้งดำครับพี่น้อง ดอกงามๆอ่อนๆเลยนะครับ พี่น้องเพิ่งขาลายอีกดอกหนึ่งครับ เบิ่งบรรยากาศป่าไปนำนะครับ พี่น้องครับ ดอกงามๆเลยนะครับ ขาลายอีกสองดอกพี่น้อง นะครับ ดอกงามๆเลยนะครับ เอาหลุดนะครับเนาะพี่น้องครับ เนาะพี่น้องครับ บาด เอาดอกไตก่อน นี่ครับ ดอกแข็งๆงามๆนะครับเนาะ สองดอกเนาะพี่น้องครับ รสชาตินี่บ่ต้องห่วงครับ เห็ดชนิดนี้ครับ พี่น้องก็ลองเอาไปชิมเบิ่งนะครับเนาะ กึดๆ มันไตไก่นี่แหละครับ ผึ้งดำ เห็นบ่ครับ ดอกหน่อยงามเลยนะครับ นี่ครับ เกือบนั่งว่าหันครับ อยู่ทางหลังนะครับเนาะ ฝนมาแล้วพี่น้องครับ ฝนก็ตกดีแฮงนะครับ พี่น้อง บ่เป็นหยังครับ หาต่อไปครับ บ่แห้งดอกนะครับ น้องผึ้งดำ เบิ่งบ่ทั่วนะครับ ว่าหันนี่ดอกหนึ่งครับ อยู่พี้อีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ เก็บดอกหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับ ดอกนี้ก่อนครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ พอหมู่มันละเป็นยังไงไปลุ้นกันอีกนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง ผึ้งดำครับ นี่ก็วันที่ 25เด้อครับมื้อนี้ครับ โอ้ย โทษหลายๆครับ วันที่ 27เนาะครับเนาะ 27 มาป่าโนนทองนะครับ 27 มิถุนาครับ โทษหลายๆนะครับพี่น้อง มีดอกใหญ่ครับ เผิ้งดำแล้วก็มาเผิ้งแต้นะครับ พี่น้องครับ ดอกงามเลยเนาะพี่น้องครับ นี่ครับ รสชาติของเห็ดชนิดนี้ก็คือผมว่าแหละครับ แซ่บคือกันครับ แต่ว่าอยากคิวๆจักหน่อย ผู้มักก็สิว่าหอมบ่จักเนาะครับ นี่ลักษณะดอก ขาสิสั้นๆนะครับ นี่ล่ะเห็ดเผิ้งแต้นะครับ พี่น้องครับ กันนะครับเนาะ ถึงโพนเลยครับ สองดอกเนาะพี่น้องครับ บานนี่แหละนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกบุกใหญ่สังเกตเบื้องหลังมันนี่ครับจะเป็นวงเขียวๆนี่ครับ นี่นะครับเห็ดไข่ครับ เขานะครับพี่น้องมันครับ โอ้แมงจอครับตัวใดอยู่นะครับเนาะ เบิ่งเขาครับเขาหน่อยนะครับออกนะครับบานครับ ดอกแบบเพียวเลยครับ ย่างน้ำกลนพี่น้องมาเลยครับนี่มีพี่น้องอยู่ 3-4 กลุ่ม นี่ผมอยู่เทิงวัดนะครับตอนนี้ โง่กลับลงมาจากข้ามเต็นครับบ่ได้ขึ้นวัดข้ามเต็นนะครับพี่น้อง นะครับสรุปเฮ็ดครับนี่ตาผมกำลังเก็บออกอยู่นี่นะครับเนาะวันนี้มาสรุปกันในบ้านครับ นี่ก็ร่วมกับของบ่าวที่บ้านน้ำนะครับเนาะกับสาวแพงหักบ้านหน้านะครับเพิ่นเอามาให้น้องหนึ่งไปตลาดครับ นี่ครับนี่ละเฮ็ดซุ่มเก็บละงูกละงีกนะครับเนาะ
นี่
ให้แม่ครับ เราเก็บออกนะครับเนาะเดี๋ยวจังสิให้เบิ่งครับอีกเบิ่งอีกรอบนึงนะครับวิธีเอาใส่ถุงบานนี้ ครับ
สวัสดีจ้า
นี่ครับเนาะมาพอกันในบ้านนะครับกับน้องหนึ่งบ้านนี้ครับ นี่ละวิธีเอาเฮ็ดใส่ถุงนะครับ
หนึ่งก็บ่แนะนำชื่อ
บ่เห็นกันหลายคลิปแล้วเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นพาบ่าวไทบ้าน กับสาวแพงไปเลาะครับผมก็บินผู้เดียวมื้อนี้ ก็พอได้อยู่ครับมาตรฐานคือเก่าอยู่นะครับเนาะ
เฮ็ดอิหยังเนี่ย เฮ็ดขี้กระเดือน
นี่ครับก็มี
กินได้อยู่ไง
ลูกค้าก็มาเบิ่งอยู่บ้านก็มีอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ
พ่อแม่เขาพากินคือนี่มันกิน
ตัวนี้เห็ดเป็นเห็ดรวมเห็ดบานนะครับเนาะ เห็ดแดงเห็ดดินถุงละ20ครับนี่ครับ
ไม่ว่า
ใช่ป่ะ
แม่นบ่
โอ้ย
ถ้าถามแม่ค้าเท่าใด
60 บาท มันมีเห็ดไข่นำ
60 บาทบ่ โอ้ยมีเห็ดไข่นำเนาะครับแต่เป็นเห็ดดินเห็ดแดงก็ 20
เห็ดกอก็มีเพิ่นเอามา
นี่ครับมีเห็ดกอเห็ดไข่เอารวมกัน นี่เห็ดกอนะครับเนาะ
โอเค
โอ้ยพอซื้อครับ60นี่ครับ
โอ้เฮ็ดก่อนน่ะมันหวาน
แม่น
เออเฮ็ดไข่
เห็ดหวานนะครับเนาะ
เออ แมวหัวใจมือ
นี่นะครับ
โอ้ยเป็นเยอะดีเลย
ก็เฮ็ดเป็นถุงแนวนี้นะครับโดยประมาณแล้วก็เอาสั่งสิ่งเนาะครับเนาะ
ไปรอบ่บัดนี้เออเพิ่น
นี่ครับ ตามคลิปก่อนผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับ
เฮ็ดตรงน้ำฝนน่ะนะนี่ดอกมันเอาใส่ไว้ เละเลยนี่
ขึ้นราคาบ่หัน
อันนะครับก็บ่รบกวนเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกก่อนครับนี่ถ้าเบิ่งเฮ็ดละโงก จังเฮายังไปคุยกันหลังคลิปนะครับมันครับ เพราะว่ามื้อนี้ศุกร์หรือหกนะครับ ผมก็ ฝนสิห้ำหัวครับเลยมาปิดคลิปอยู่ในบ้านครับ
เอาใส่นี่เสื้อเลย
ละโงกก็สิประมาณนี้นะครับเอามาเช็คก็มา คัดออกให้
อยู่ในเฮือนท่านเอาออกมา
เป็นสินค้าคุณภาพนะครับ
ออกมาแล้ว
เพราะว่า
เอามาเมื่อไหร่บ่
เราต้องมาเลือกออกเข้าไปตลาดนะครับต้องให้มีมาตรฐานนะครับพ่อแม่พี่น้อง
สองถุงเลย ไปแล้วมันก็ลง
นี่แหละครับก็เอาคะกันไป ขาวกับเหลืองสิแยกกันนี่ครับธรรมดาเลือกใส่กันเลย
ซับกันไปเห็นละมันบ่หลาย
อยู่เฮือน
มันบ่หลาย
เพราะว่าเฮ็ดมันสิเริ่มสิบ่มีแล้วนะครับซุมื้อ
มันสิไหวแล้วล่ะเฮ็ดน่ะ
ขายแล้วบ่ ขายแล้วบ่
พี่น้องมาหลายนะครับ
โอ้
นี่นะครับ เอาไปสั่งแม่นบ่บัดนี้
เอามาสินะ
ถุงเท่าใดนี่
เออเออ
คือว่าเอาอันนั้นเนี่ยนะคือว่าใส่
ถุงละจักบาทนี่
พ่อได้สั่งอยู่
ต้องเอาไปสั่งกันนะครับ ประมาณ4ขีดนี่แหละครับ120นะครับ เอาครับเราไปคุยกันครับบาทหูราคาเฮ็ดกันแล้วนะครับ ลูกค้าก็มาฮอดบ้านเลยนะครับ มาหาเบิ่ง FC เพิ่นมา เก็บเห็ดนะครับ มาจากอำเภอเดชอุดมมาเก็บเห็ด นะครับ
ขออนุญาตให้ถ่ายฟรีได้ไอ้กูเทื่อ200เก็บค่าถ่าย
นี่นะครับ ลูกค้าก็มาเบิ่งหลายนะครับนี่ละมาตรฐานครับของ บอยวินคนหากินแหลกนะครับ
เขาอันนั้น เพิ่นแม่เพิ่นเอา
ถุงจะบายให้ลูกอ่ะ
นี่นะครับ
เฮ็ดละโงกนี่บ่อยากว่าเลยเด้อ
ไปคุยกันครับบัดนี่นะครับ พี่น้องมื้อนี้เราก็ปิดคลิปกันอยู่นี่ครับ หลังจากฝนห่ำอยู่ในป่าเห็ดนะครับออกมาฮอดในบ้านก็ ฝนเช้านะครับแล้วแดดออกแล้วครับบัด นี่แหละครับเนาะพี่น้องคันอยากมาก็ยังมาได้ครับเห็ดยังออกแต่พี่น้องมาหลายแห่งครับมื้อนี้ พี่น้องมาตั้งแต่ FC แหละครับว่าง่ายๆครับเพิ่นมาหาเห็ดนะครับก็บ่เป็นหยังครับ นะครับมื้อนี้ก็วันที่27นะครับ วันอาทิตย์ครับ เพราะว่านักเรียนหยุดหลายนะครับ ได้ยินแต่เขาว่าโรงเรียนสิหยุดแล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่าโรคมันยังรุนแรงอยู่นะครับ บ่แน่กันป่าเห็ดก็ได้ยินแว่วๆอยู่ครับป่าทั้งสังหอมทั้งคำบาก กับน้องเมฆได้ยินแว่วๆว่าเขาสิปิดอยู่นะครับเพื่อพี่น้องก็เช็คเบิ่งข่าวนำนะครับเนาะ ให้มันชัวร์ๆกันเดี๋ยวผมจังสิลงในแถบชุมชนให้พ่อพี่น้องเบิ่งว่าเขาปิดแท้บ่ครับเอาละครับคลิปนี้สำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะถ้าเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับผู้ท่านติดตามครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ช่องวินวินคนหากินแหลกนะครับ เพื่อว่า พ่อแม่พี่น้องก็สิได้ฮู้คอนเทนต์ใหม่ๆได้ฮู้รายละเอียดเกี่ยวกับเห็ดนะครับ ว่าเห็ดชนิดใดเกิดแน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ผมก็สิพยายามไปเสาะหาคลิปมาให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่าเห็ดหยังเกิดเนี่ยแต่ละช่วงเดือนช่วงอาทิตย์นะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับ
ถุงละ100ว่าซั่นๆนั่น